สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการพลังชีวิตกับเจริญนะครับ ฝากพี่น้องกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งแก่ท่าน และกดแชร์ ไม่เพียงเท่านั้นถ้าหากท่านสนใจที่จะเรียนเป็นระบบเป็นหมวดหมู่กับการพัฒนาชีวิต ท่านสามารถสมัครเป็นสมาชิกเพื่อเข้าไปเรียนเป็นวิชาวิชาได้นะครับ หลังจากที่พระเจ้าเนี่ย ได้ ละจาก ซาอูล แล้วก็ให้พระวิญญาณพระองค์ไปสถิตกับดาวิด ตรงนี้มันก็เป็นสิ่งที่จะทำให้เกิดปัญหาตามมาละนะเราจะดูได้จากหนึ่งซามูเอลบทที่สิบหก ในข้อที่สิบสี่นะครับก็บอกว่าพระวิญญาณขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้ละจากซาอูล และวิญญาณชั่วจากองค์พระผู้เป็นเจ้า นะมารังควานซาอูลต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน ไม่ได้หมายความว่าวิญญาณชั่วของพระเจ้านะครับก็คือ พระเจ้าเนี่ยเป็นเจ้าของหมดเป็นเจ้าของ อ่าเป็นผู้มีสิทธิอำนาจเหนือทุกวิญญาณทั้งชั่วและดี แต่ว่ากำลังจะบอกว่าแม้กระทั่งวิญญาณชั่วเนี่ยก็อยู่ภายใต้การปกครองของพระเจ้า แต่เนื่องจากว่าเมื่อพระวิญญาณของพระเจ้าออกจากซาอูลก็เปิดช่องให้วิญญาณชั่วนะครับที่อยู่ภายใต้การปกครองของพระเจ้าเนี่ยมาเข้าแทรกสิงทำร้ายซาอูล พระเจ้าไม่ได้เป็นคนส่งนะครับแต่ซาอูลเป็นคนอนุญาตเอง พี่น้องดูบาปซาอูลนะครับบาปที่หนึ่งก็คือบาปของการ ไม่เชื่อฟังไปถวายเครื่องบูชาเอง บาปที่สองนะครับเป็นบาปเป็นการดื้อกระด้างเพราะว่าสัตว์หรือคน ที่ต้อง ฆ่าทำลายทิ้งที่พระเจ้าสั่งไว้ของคนอามาเลกเนี่ยแต่ซาอูลเก็บไว้นะครับนะแล้วก็มีท่าทีในการที่ไม่เชื่อฟังพระเจ้า นะเพราะว่าสัตว์เหล่านั้นเน่ยเป็นสัตว์ที่ต้องไปถวายเครื่องบูชาแก่พระต่างชาตินะแต่ซาอูลก็แอบอ้างว่าจะมาถวายกับพระเจ้านะแล้วก็ การที่เขามีจิตใจที่ไม่ สะอาดนะมีการพูดออกคำสั่งในสิ่งที่ไม่ถูกต้องวิญญาณแห่งความตายนะครับดันไปสั่งว่าจะฆ่าประหารชีวิตในวันที่รบถ้าหากใครกินอะไรเข้าไปเนี่ย ปรากฏว่าคนที่กินก็เป็นลูกตัวเองดังนั้นความบาปของซาอูลเนี่ยเปิดช่องให้นะฮะ วิญญาณชั่วของพระเจ้าที่ปกครองอยู่เนี่ยได้เข้ามาแทรกแซงพระเจ้าไม่ได้ส่งนะครับแต่ตัวซาอูลเนี่ยเปิดประตูเองก็เหมือนกับโยบไง พระเจ้ามีขีดจำกัดให้วิญญาณชั่วนะครับกับซาตานว่าจะแตะต้องทดสอบได้แค่ไหนแต่พระเจ้าบอกว่าอย่าทดสอบ ถึงขนาดแตะต้องที่ร่างกายของโยบพิสูจน์ว่าโยบรักพระเจ้าจริงแต่ในตรงนี้มันจะต่างกับโยบ เพราะโยบเนี่ยพระเจ้าต้องการทดสอบ ให้อวดให้มารรู้แต่ซาอูลเนี่ยพระเจ้าไม่ได้ต้องการทดสอบนะครับแต่ตัวซาอูลเนี่ยดื้อกับพระเจ้าเองแล้วก็ทิ้งพระเจ้า พระเจ้าก็ไม่ได้สถิตกับเขาก็เปิดประตูให้มารเข้ามานี่คือความหมายตรงนี้ ก็เหมือนชีวิตของเรานะครับว่าถ้าเราเนี่ย ไม่ติดสนิทพระเจ้าและไปยุ่งเกี่ยวกับรูปเคารพอยู่ในความบาปวิญญาณชั่วก็เข้ามาแทรกได้นะฮะไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าส่งมานะครับคือเราอนุญาตเอง นะต้องเข้าใจ ในตรงนี้ ซึ่ง วิญญาณชั่ว นั้นได้เข้ามาแทรกแซงในชีวิตซาอูล แทรกแซงได้อย่างไรก็เพราะว่าซาอูลนั้นได้ทำบาปกับพระเจ้า และทำงาน ในขอบเขตที่พระเจ้ากำหนดได้เท่านั้นนะครับนะก็ ก็เป็นอีกข้อคิดหนึ่งที่บอกพระเยซูเคยสอนว่า เมื่อผู้หนึ่งผู้ใดเนี่ย มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า นะครับแล้วก็ ยังมีใจขมขื่น มีใจโกรธใจเกลียดความกลัวเนี่ยในชีวิตของเขา บางส่วนในชีวิตก็อย่าให้ วิญญาณชั่วเข้ามามีอำนาจเพราะความบาปนั้น หรือพระเยซูก็พูดอีกมุมหนึ่งนะครับ ที่บอกว่า บ้านหลังหนึ่งเนี่ยทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เอาผีออกไปแล้วหนึ่งตัวแต่ว่าไม่มีผู้ใด เข้ามาปกครองก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ผีนั้นเห็นว่าบ้านสะอาดก็จะพากลับมาอีกเจ็ดตัว ชีวิตเราจึงมี ความสำคัญมากในเรื่องของ ความสม่ำเสมอเนี่ยการยึดพระวจนะการกลับใจต้องมีประจำเพราะว่าความบาปนั้นจะเปิดช่องให้วิญญาณชั่วเข้ามาในชีวิตของเราได้ และวิญญาณชั่วเนี่ยไม่ได้เป็นอาการที่แบบทำให้เราเป็นเหมือนผีนะครับมันเป็นลักษณะของการ ทำให้เราเนี่ย พ่ายแพ้ ทรมานในจิตใจ แล้วก็ทรมานในร่างกายบางคนก็มีโรคภัยไข้เจ็บเป็นประจำ โดยที่ไม่ทราบสาเหตุนะ เมื่อเรา เห็นตรงนี้ก็ เราก็ต้องระมัดระวังชีวิตของเรานะครับพระคัมภีร์จึงบอกว่าอย่าเปิดโอกาสให้มารเนี่ย นะ ล่าขมขื่น ความกลัวโดยไร้สาเหตุความเกลียดการไม่ยกโทษให้อภัยการไม่เชื่อฟังนะต้องระวังนะครับเหมือนซาอูลตรงนี้ ก็ปรากฏว่า ซาอูลนั้น ถูกวิญญาณชั่วรังควานเนี่ย ซาอูลก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับการทรมานนี้ จึงทำให้ ดาวิดเนี่ยมีโอกาสตรงนี้ละเพราะว่าการรักษาในตรงนี้จำเป็นมากนะครับ ที่จะต้อง ให้มีผู้ที่มาปลดปล่อย ในตัวของ ซาอูลเอง นะทหารมหาดเล็กก็เลยบอกว่ามีคนหนึ่งเนี่ย เขาสามารถที่จะ เล่นพิณแล้วก็ขับผีออกไปได้ นะดังนั้นซาอูลก็เลย เรียกดาวิด เข้ามานะครับให้ดาวิดเล่นพิณพระคัมภีร์ก็บอกว่าเมื่อดาวิดเล่นพิณเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โห ก็ วิญญาณชั่วก็ออกไป ดังนั้น ดาวิดก็จึงต้องเข้ามานะครับใกล้ชิดกษัตริย์มากยิ่งขึ้นแหละ แต่ตัวนี้เป็นการทดสอบชีวิตของดาวิดด้วยเพราะว่า เมื่อเขาแต่งตั้งเป็นกษัตริย์ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นทันทีเขาต้องเรียนรู้นะครับวิถีชีวิตของกษัตริย์เอาพูดง่ายๆนะครับ ดาวิดเนี่ยต้องเรียนรู้นะครับ การใช้วัฒนธรรมชีวิตในราชวังเป็นอย่างไร นะแล้วก็การดำเนินชีวิตกษัตริย์เป็นอย่างไรเขาต้องเรียนรู้จากซาอูลก่อน ก็เหมือนกับว่า ต้องเรียนรู้ กับคนที่ไม่น่ารักก่อนเรียนรู้กับคนที่ ไม่ดีก่อน บางครั้งเราไม่ยอมเรียนรู้นะครับต้องจำไว้นะครับซาอูลอาจจะไม่ดีนะฮะแต่ดาวิดเนี่ยต้องเรียนรู้จากซาอูลในมุมของ การเป็นกษัตริย์จะใช้ชีวิตอย่างไร และการดำเนินชีวิตในราชวังเป็นอย่างไรมันต่างกันนะครับพี่น้อง ก็เหมือนกับคนที่ทำงานในกงสีนะครับในครอบครัวแล้วไปทำงานในบริษัทที่เป็นระบบก็ต่างกันอีกนะครับอันนี้ก็เหมือนกัน ดาวิดเคยอยู่ในท้องทุ่งนานะครับแต่งตัวแบบหนึ่งเนี่ยตรงนี้วันหนึ่งต้องไปเป็นกษัตริย์เนี่ยการแต่งตัวก็ต้องเปลี่ยนวิธีกินอาหารระบบระเบียบในราชวังต้องเปลี่ยนหมด ดาวิด ไม่ได้เป็นกษัตริย์ทันทีนะ ถ้าเราคิดแบบมนุษย์พระเจ้าแต่งตั้งเป็นกษัตริย์แล้วดาวิดก็ไปเป็นกษัตริย์เลยนะครับไม่ได้อะ เขาต้องเรียนรู้วิถีชีวิตของกษัตริย์ กษัตริย์ก็จะประกอบไปด้วยนะครับข้าราชบริพาร ศัพท์ที่ใช้ใช้ศัพท์ในราชการการบังคับบัญชาทหาร แล้วก็ พระที่นั่ง นะ ที่นั่งของกษัตริย์โต๊ะเสวยของกษัตริย์ ที่บรรทมของกษัตริย์ดาวิดต้องรู้หมดอ่ะ เขาจึงเป็นกษัตริย์ทันทีไม่ได้ ก็เหมือนกับ ผู้รับใช้พระเจ้าหลายคนนะครับที่พระเจ้าเผยวจนะว่านะ เผยว่า จะต้อง ไป เป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จนะมันไม่ได้เป็นทันทีนะครับเขาต้องไปเรียนรู้จากผู้รับใช้พระเจ้ารุ่นพี่ก่อน นะแล้วไม่ได้หมายความว่าผู้รับใช้รุ่นพี่จะดีหมดก็ต้องเรียนรู้จากจุดที่ไม่ดีของเขาเพื่อเราจะได้ไม่ทำจุดดีจะได้เรียนแบบและรู้สังคมของผู้รับใช้พระเจ้าด้วย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับดาวิดนะครับว่าเริ่มต้นสิ่งเล็กน้อยต่อไปจะใหญ่โตดาวิดก็ต้องเรียนรู้ วิถีชีวิตของการเป็น กษัตริย์ นะ และดาวิดก็อย่าเย่อหยิ่งนะครับพระเจ้าแต่งตั้งผมเป็นกษัตริย์แล้วผมจะไม่เชื่อฟังนะก็ไม่ได้ จากบทเรียนตรงนี้ เราก็เห็นนะครับว่า ดาวิดเนี่ย ได้รับการเจิมแต่งตั้งเป็นกษัตริย์ ทั้งหมดนะครับสามครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่งก็คือผู้เผยพระวจนะซามูเอลเจิมแต่งตั้ง แต่ดาวิดต้องเรียนรู้วิถีชีวิตของกษัตริย์โดยที่เขาต้องมาปฏิบัติดูแลซาอูลตัวเนี้ยก็คงเริ่มที่จะเห็นถึง วังเป็นแบบไหนไม่ใช่จะเข้าออกที่ไหนก็ได้มันมีประตูวังนะครับประตูนี้สำหรับ ในราชวังเขาก็จะแบ่งชั้นเหมือนกันนะประตูนี้สำหรับ ผู้หญิงเท่านั้นนางสนมเท่านั้นประตูนี้นะครับสำหรับ ข้าราชบริพารลำดับนี้ลำดับนี้มันมีทุกอย่างมีระบบระเบียบดาวิดก็ต้องเรียนรู้ละต้องผ่านใครก่อนในทำนองนี้ ก็หนุนใจเรานะครับบางคนเนี่ยได้รับคำเผยพระวจนะว่าจะยิ่งใหญ่จะได้รับใช้เนี่ยโอ้ ลืมตัวเลยนะครับไม่ปรับตัวไม่เรียนรู้จากรุ่นพี่เนี่ย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าอันตราย เมื่อดาวิดเนี่ย มาปฏิบัติซาอูล ก็ทำให้ตัวดาวิดเองนะครับ ได้รับการ ยอมรับ จากซาอูลแล้วก็ ตัวดาวิดเองนี้ ก็เหมือนกับว่าได้เข้านอกออกในวัง นะมาตลอด ในหนึ่งซามูเอลบทที่สิบหกข้อที่ยี่สิบเอ็ดบอกว่า ดาวิดเข้าเฝ้าและรับราชการกับซาอูลก็หมายความว่าตรงเนี้ยเรียนรู้อย่างสมบูรณ์แบบละซาอูลก็โปรดปรานดาวิดมากและแต่งตั้งดาวิดให้เป็นหนึ่งในมหาดเล็กผู้เชิญอาวุธด้วยนะครับ โอ้ก็หมายความว่าในสมัยนั้นกษัตริย์ไปที่ไหนเนี่ยจะมีคนหนึ่งผู้เชิญอาวุธก็คือว่าถืออาวุธเดินตามเป็นอาวุธของกษัตริย์ข้อยี่สิบสองซาอูล จึงส่งข่าวไปถึงเจสสีว่า จงให้ดาวิดมารับราชการกับเราเพราะเราชอบเขามาก นะ แล้วก็ยี่สิบสามนะครับข้อยี่สิบสาม เมื่อใดก็ตามที่วิญญาณซึ่งมาจากพระเจ้านะเข้ารบกวนซาอูล ดาวิดก็บรรเลงเพลงถวาย ซาอูลจะรู้สึกสบายพระทัยขึ้น และวิญญาณชั่วก็จากไปอันนี้เราก็ได้เห็นฤทธิ์ของเขาเรียกว่าดนตรีบำบัด <laughs> เพราะว่า ดาวิดเล่นพิณเมื่อไหร่นะครับซาอูลก็สบายใจแล้วก็วิญญาณชั่วก็ได้พรากจากไป ซึ่ง อยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับว่าถ้าท่านอยากสบายใจท่านก็ต้อง ฟังเพลงนมัสการแล้วก็นมัสการมากๆเราเห็นชัดเจนว่านะครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นก็ทำงานผ่านเครื่องดนตรีที่ ดาวิดได้บรรเลงแต่ที่สำคัญจำไว้นะครับ พระวิญญาณสถิตกับดาวิดเมื่อพระวิญญาณสถิตกับดาวิดพิณที่เขาเล่นก็เป็นพิณทั่วไปของชาวบ้านนี่แหละแต่ก็สามารถบำบัดปลดปล่อย ซาอูลจากวิญญาณชั่วได้ สิ่งที่สำคัญนะครับ ไม่ใช่เพราะความสามารถของดาวิดเท่านั้น ที่ เล่นพิณได้แต่เพราะตัวดาวิดเองนั้นมีการเจิมของพระเจ้า นะพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าสถิตกับดาวิด ก็เป็นอีกข้อคิดหนึ่งสำหรับเราว่าถ้าหากว่าเราเนี่ย มีพระวิญญาณสถิตอยู่ด้วยแล้วมีการเจิมเนี่ยตอนที่ถามว่าการเจิมจะเกิดขึ้นได้อย่างไร การเจิมเกิดขึ้นนะครับ ได้จาก การที่ เรามีความสนิทสนมกับพระเจ้า ยิ่งมากก็เหมือนแม่เหล็กนะครับเราเป็นเข็ม เมื่อเข็มอยู่กับแม่เหล็กนานๆ แม่เหล็กนั้น นะก็จะปล่อยกระแสนะทำให้เข็มนั้นเป็นแม่เหล็กไปด้วย นะเมื่อเราอยู่กับพระเจ้ามากๆการเจิมของพระเจ้าก็สูง สิ่งที่เราทำนะครับจะเป็นธุรกิจการงานการเป็นแม่บ้านที่ดีการที่เราจะ รับใช้พระเจ้าด้านหนึ่งด้านใดนั้นมันก็จะมี การเจิมเกิดขึ้นมันก็แตกต่างนะครับก็พี่น้องก็ดูนะนักเทศ นักเทศทุกคนมีการเจิมไม่เท่ากัน นักเทศที่มีการเจิมสูง คำเทศนาก็จะนำการเปลี่ยนแปลงเร้าใจ ติดในความคิดติดในใจนะ หรือนักดนตรีหรือผู้นำนมัสการที่มีการเจิมนำเมื่อไหร่นะครับก็ เห็นถึงการทรงสถิตการสัมผัสชัดเจน ดังนั้นการเจิมเรามีไม่เท่ากัน อยู่ที่ความสัมพันธ์กับพระเจ้า ชีวิตที่เรียบร้อยแล้วก็การเชื่อฟังนะเพราะซาอูลไม่มีสามตัวนี้เลยนะครับแต่ดาวิดเขามีเขาจึงสามารถเอาพิณธรรมดาเล่นนะครับแล้ววิญญาณชั่วก็ออกไปได้เป็นดนตรีบำบัดนะปลดปล่อยที่มาจากพระเจ้า